สวัสดีครับ ยามค่ำคืน ยามค่ำคืนอันน่าเว้งว้างน่ากลัว นะครับผมเนาะ อ๋อเห็น อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ อุ๊ย ตัวอะไร อ้ายมีสโนไวท์ด้วย เออ